នាងដេកមិនលក់នាងនងធ្វើយ៉ាងណាអូណបងចាគិតដល់បការ៉ាន់ឌូលនាងដេកមិនលក់នាងនងធ្វើយ៉ាងណាអូណបងចាគិតដល់បការ៉ាន់ឌូលបងអើយที่បងកយូលនាងដេកអនរឹងនុក្រមដើមរណ្ដូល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 កពុងតែស្រួលយាយកហៅអើយទៅរែកទឹកអូបងចាបងអើយបងនៅស្រក់សទឹកបងអើយមានតែទឹកមានតែទឹកและមានផ្កាឈោកពីដើមដើមមិញគើយកាត់គូកំប្លែងទីបានត្រង់បងអើយនាងដេកយល់សពនាងដេកយល់សពឃើញជាតិពីមុនបងចានាងកើយគ្រូនជាតិពីមុនបងអើយនាងគ្រុនព្រោះថាស្លាញ់បងបងចាបងងំនាងលើងភ្នំរុងបងចាភ្នំរុងแล้วก็เมียนพนมปลายบาทเมียนស្រកគូកមឹងបកកដឹងកដឹងកដឹងស្រកគូកមឹងក៏មានប្រទេសល្អប្រទេសបានត្រោះប្រទេសបងសធ្វើប្រទេសនងថ្មបានត្រង់គេហៅប្រាសាទប្រាសាទល្អប្រាសាទเมืองต่ำនៅស្រុកស្រែបុរីរមបងចាបងចានាងនៅស្រុកក្រៅបងអើយបានត្រង់ស្រុកប្រាយបងអើយនាងនឹមបងមើបកាយស្រុកបារាយអញ្ជើងភ្នំរុង គិតដល់បងប្អូនបងប្អូនนามสกุลปัญญายง គិតដល់ពូសម្បត្តិគិតដល់ពូសុវណ្ណ គិតដល់បងថងមុនគិតដល់នាងសែងเดือน គិតដល់នាងសែងដាវគិតដល់នាងសៃរុង គិតដល់នាងល្អងและគិតដល់ ไปแดง ស្រកអើយស្រកក្រៅស្រកអើយណាស្រកក្រៅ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 អូណបងប្អូនต้องអស់រិលគ្នា นามสกุลแตกต่างគ្នាព្រោះថាប៉ិនដើមឈើ ដើមឈើមានច្រើនមែក ដើមឈើក៏មានច្រើនស្លឹក បងប្អូនนามสกุล ก็มันโดยគ្នា แต่ ពីដើមដើមមិញព្រោះថាបងប្អូនខាងយាយខាងតា ខាងពូខាងបៃ បើបានបដីបើបានប្រពន្ធนามสกุลក៏ប្រសេងគ្នា ต้องអស់រិលគ្នា ក៏កើតបងប្អូន បងប្អូនបងប្អូន បងប្អូនก็แปลว่าพี่น้องนะคะ นามสกุลไม่เหมือนกันแต่ก็เป็นพี่น้องกันก็เหมือนต้นไม้นะคะต้นไม้ก็ ต้นไม้ต้นเดียวมีหลายกิ่งแล้วก็มีหลายใบ ก็อย่างเช่น ญาติทางปู่ญาติทางตาญาติทางย่าญาติทางยาย พี่น้องทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปแต่งงานกับคนนู้นคนนี้นามสกุลก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนนะคะชื่อของพ่อ ของรัศมีก็ยังชื่อเปลี่ยนนะคะ คือชื่อนายเปลี่ยนนะคะ <laughs> นายเปลี่ยน เออรัศมีมีญาตินะคะ นามสกุลปัญญายง แต่นามสกุลของรัศมี นามสกุลขาน ขานก็แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่แปลว่าขานแปลว่าใหญ่ ก็ ตีความหมายว่าขานก็ผู้ยิ่งใหญ่ก็ ก็รัศมี คิดว่าต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในปัตตภีสมัยโบราณโน้นของ ต่างประเทศนะคะ ก็ ขาน เค เอช เอ เอ็น ขานก็ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนปัญญายงก็ปัญญายงที่มีปัญญา นามสกุลปัญญายง บางครั้งเจอนามสกุลเดียวกัน เขาก็บอกว่าไม่รู้จัก จะ จะรู้จักได้ยังไง ก็คุณปู่มีน้องชาย แล้วก็มีน้องสาว แล้วก็ ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนนามสกุล แต่บางคนก็ยังมาใช้นามสกุลเหมือนเดิม ก็บางครั้งก็ ก็ต้องแตกแยกกันไป มันผ่านผ่านไป เป็นร้อยร้อยปีนะคะ เอาเป็นว่าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร ขอให้ทุกคนสบายดีและสบายใจ จะเป็นคนละนามสกุล ก็ไม่เป็นไร เพราะทุกคนก็ แยกกันไปแต่งงานกับต่างชาติ ก็ไม่เป็นไร รักใคร่สามัคคีกันพี่น้องด้วยกัน ในโลกนี้เป็นพี่น้องกัน วันนี้ ไม่รู้ จะพูดอะไรดีก็แปลว่าขอให้ทุกคนสบายดีในโลกนี้เป็นพี่น้องกันเป็นญาติกัน นะคะ สมัยโบราณนู้น คือมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่า จริงๆเราทุกคนในโลกเนี้ย ก็เป็นพี่น้องกัน ก็พระเจ้าสร้างให้เกิด ทีนี้ก็ เกิดมาก็ ไปตรงนู้นไปตรงนี้ ก็คนก็เลยเยอะนะคะ โอเครัศมีไม่พูดมากหรอก เพราะว่าบางคนอาจจะ ความเข้าใจความคิดไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่ารัศมี เชื่อ ที่อาจารย์เป็นคนพูด แต่ไม่เอ่ยชื่อนะว่าอาจารย์เป็นใคร ขอพูดแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ จุงกะ จุงกะ สวัสดี สวัสดีจุงกะ